สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อเมื่อกี้นะคะ พี่กุ้งกดที่จมูกให้ดูนะคะ นี่คือจมูกหลังจากที่เรากดไปแล้วเคลียร์ไปแล้วนะคะ เม็ดปูดๆของสิวอุดตันหายเลยนะคะ เราก็จะมาต่อที่แก้มนะคะ นี่คือแก้มเลยนะคะ เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเห็นไหมคะ เวลามองโดยทั่วไปเนี่ยทุกคนจะบอกว่าหนูเป็นสิวไม่เยอะค่ะพี่กุ้ง ก่อนที่หนูจะซื้อครีมไปใช้ทุกตัวทุกชนิดหนูกรีดผิวก่อนนะลูก นี่เห็นไหม ถ้าหนูกรีดผิวแล้วใต้ผิวหนูเป็นแบบนี้อยู่นะลูกนะ เบื้องต้นของครีมที่หนูต้องใช้นะคะ ก็คือมาร์คสาหร่ายลดสิว เวอร์ชั่นพี่กุ้งกดสิวเอาไปพอกนะคะ ทำให้ผิวแข็งแรง แต่ถามว่าพอกแล้วอุดตันตัวนี้หายเลยไหมคะพี่กุ้ง ไม่หายค่ะลูก <coughs> ขอประทานโทษค่ะ เพราะว่าตัวมาร์คสาหร่ายจะช่วยไปฟื้นฟูนะคะ ทำให้ผิวแข็งแรง แต่สิวอุดตันก็คือต้องกดออกค่ะลูก นี่เป็นเม็ดแบบนี้ หนูคิดว่ามาร์คมันจะทำให้หายได้ไหมลูก ไม่ได้ ถูกไหมคะ
อิงมาเอาไปเมื่อกี้ อิงมาเอาไป
อืม
เอออุ้มน้องลงก่อนนะ
เอาขยับเข้าไปข้างในนิดนึง อืม อืม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันฝังอยู่อย่างนี้เลย คือสาเหตุของน้องที่เป็นนะคะ ตามที่พี่กุ้งสอบถามจากลูกค้ามานะคะ ก็คือการใช้ครีมผิดประเภท คำว่าใช้ครีมผิดประเภทยังไงคะ ก็คือน้องเอาครีมนะคะ โลชั่นทาตัว เอามาทาหน้า พอเกิดทาตัวปุ๊บ เอามาทาหน้าผิวแขนกับผิวหน้ามันไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ ทีเนี้ยพอผิวแขนกับผิวหน้าไม่เหมือนกัน มันก็เลยเกิดการอุดตันและสะสม กลายเป็นสิวอุดตันแบบนี้เลยนะคะ นี่ พี่กุ้งก็เชื่อว่าหลายๆคนเคย เคยทำนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนผิวที่โอเคนะคะ ก็จะไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าผิวบางคนนะคะ ที่ระคายเคืองค่อนข้างง่าย พี่กุ้งแนะนำนะลูกนะ ผิวหน้าของเราคือสิ่งที่สำคัญนะคะ น้องๆที่ยังไม่เคยเป็นสิวนะลูก ถ้าไม่อยากก่อให้เกิดสิว เลือกใช้ครีมที่โอเคกับผิวนะคะ แล้วหนูจะลดการเป็นสิวของผิวได้อย่างดีมาก เดี๋ยวพี่กุ้งเช็ดทีเดียวนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าพี่กุ้งทำคลิปไม่นานค่ะ เราไม่ได้กด แล้วก็ทิ้งไว้ที่ลูกค้าเป็นชั่วโมงนะคะ ไม่ถึง สี่ห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็เช็ดออกแล้วนะคะ อันนี้หนืดมาก แล้วก็ถ้าถามว่า พี่กุ้งคะหนูกดสิวครั้งเดียวหายเลยไหมคะ ไม่หายค่ะ เดินมาลูกเดินมา หนูเดินมา อ้าวหนูโยนเลยเหรอคะ อืม โอเค อ่ะ หนูพังมันแล้วอ่ะ เอาไป หนูดูดีๆสิลูก โอ้ย เอาไป มันอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ อืม เม็ดอักเสบนะคะ โอ้ มัน เอ้า เอ้า มันหายแล้วน่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ เด็กน้อยกวน เป็นไงลูก เดี๋ยวเอาอักเสบเม็ดนี้นะคะ นี่คือสิวที่เรากดออกเรียบร้อยแล้ว พี่กุ้งบอกแล้วว่าแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งเช็ดออกนะคะ ไม่ถึงห้านาที นะคะ นี่คือเนื้อผิวที่เราออกแล้วเห็นไหม พอเรากดออกเนี่ยค่ะ ที่พี่กุ้งกรีดให้ดูเมื่อกี้ค่ะ ที่เป็นเม็ดนูนๆหายไปเลยเห็นไหมคะ หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ เราก็จะมาร์กลดรอยแดงของผิวนะคะ ด้วยตัว มาร์กไอฆ่าเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะนะคะ แล้วก็มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยตัวอะโลเวราเจลนะคะ เป็นว่านหางจระเข้ค่ะ ลดการแดงของผิวเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ เป็นมาร์กสาหร่ายที่ล้างสารพิษ ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบหลังจากการกดสิว พี่กุ้งแนะนำลูกค้าทุกคนทุกเคสทุกครั้งนะคะ ที่เป็นสิวอย่าลืมพอกมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ